สวัสดีค่ะ Sugar Flower ค่ะ วันนี้ตัดกุหลาบมาอวดเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้กุหลาบที่สวนเล็กๆหน้าบ้านของเราบานพร้อมกันหลายต้นเลย ก็เลยตัดมาปักแจกันบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนจะนำไปปักแจกันก็ขออวดเพื่อนๆก่อนค่ะ อ่า ก็จะมีแบบตรงปกบ้าง ไม่ตรงปกบ้างนะคะ แต่ก็สวยค่ะ อ่ะ มาดูกันค่ะว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างนะคะ นี่เลย อันนี้ตะกร้านี้แน่นมากๆเลยนะคะ ก็มีหลายสายพันธุ์อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสายพันธุ์ไหนบ้าง อ่า ที่เห็นสีชมพูนี้นะคะ ก็จะเป็นน้อง Bishop Castle ค่ะ สวยหอมนะคะ หอมหวานเป็นสาวอังกฤษเลยค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้น้องกำลัง bloom เลยเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ ในบรรดากุหลาบในสวนนี้คือ Bishop Castle ในราคาเลี้ยงง่ายที่สุด ถ้าเพื่อนๆอยากเลี้ยงเริ่มต้นอยากเลี้ยงก็คือเลี้ยง Bishop Castle ค่ะ จะไม่ผิดหวังเลย อันนี้นะคะ ในบรรดากุหลาบก็จะเป็นกุหลาบที่ค่อนข้างเลี้ยงยากสุดๆเลย ก็คือคาปูชิโน่นะคะ ก็ไม่ค่อยจะตรงปกสักเท่าไหร่นะคะสำหรับคาปูชิโน่นี่นะคะ นี่น่าจะเป็นดอกที่ตรงปกที่สุดนะคะ สวยที่สุดละในรอบนี้ <laughs> นี่ค่ะนี่คาปูชิโน่ค่ะที่เราเลี้ยงเองนะคะ คาปูชิโน่ฉบับสาวไทยแล้วกัน ก็สวยอยู่นะคะอ่ะ ที่เห็นเป็นม่วงพาสเทลออกชมพูพาสเทลนี่ก็คือมงหมาดนะคะ เราเคยเลี้ยงมงหมาดได้สวยสะพรั่งก็คือรอบ หกเจ็ด เดือนที่แล้วนะคะ สวยมากๆเลยในรอบนี้ก็ยังไม่ได้สวยอีกสักครั้งเลยตั้งแต่เลี้ยงมา อ่ะ อันนี้เป็น เป็นไข่โชเอมานูเอลสี่ดอกหนึ่งค่ะ หลุดมาดอกหนึ่งอันนี้เป็นพลูม น้องพลูมก็มีแค่ดอกเดียวนะคะ เราตัดดอกเดียว อ่า ไม่ต้องตกใจนะคะ ที่บินว่อนก็คือเพลี้ยค่ะ อ่า อันนี้เป็นโชเอเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ดอกเดียวสิ น้องโชเอมีสองสามดอกเลยนะ นี่คือโชเอมานูเอลนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นไข่ไซคีค่ะ นี่นะคะ ไซคีก็จะไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะคะ เคยเลี้ยงสวยประมาณรอบสองรอบค่ะ หกเจ็ด เดือนที่แล้วเช่นกันสำหรับไซคี อ่า ข้างใต้นี่ก็คือเป็นออกุสตารุยค่ะ ความจริงออกุสตารุยมีหลายดอกนะ อ่ะ เห็นดอกเดียว ก็จะประมาณนี้ค่ะ ออกุสตารุยนะคะ อ่า มีใครอีก อ่ะ นี่คือมิยาบิ ใช่แหละ มิยาบิค่ะ น้องชื่อมิยาบินะคะ มิยาบิธรรมดานะคะ ไม่ใช่มิยาบิชา มิยาบิเฉยๆ อ่ะ อันนี้ก็เป็นดอกตูมของไซคีนั่นแหละค่ะ สวยมากๆนะคะ ความจริงแล้วไซคีเป็นกุหลาบที่สวยมากๆเลย แต่ว่าเราเลี้ยงรอบนี้ก็ไม่ค่อยตรงปกสักเท่าไหร่นะคะ ต่อไปมีใครบ้าง อ๋อ อันนี้เป็น First Lady ค่ะ เราเป็นคนที่ชอบกุหลาบเลื้อยนะคะ แล้วมาเจอ First Lady นี่คือเลื้อยได้แบบเขาไม่รกนะคะ เขาเป็นกุหลาบที่เลื้อยไม่รกค่ะ เลื้อยขึ้นไป เกี่ยวเสาหรือว่าเป็นเกี่ยวตะแกรงเกี่ยวซุ้มอะไรได้หมดค่ะ แต่ว่าเขาจะเป็นกุหลาบที่ไม่รก เลื้อยเลื้อยเก่งนะคะ อ่ะ อันนี้เป็น เป็นโคโคนัทไอซ์นะคะ เป็นกุหลาบที่มีกลีบด้านนอกสีขาวค่ะ หรือหรืออาจจะเป็นสีชมพูอ่อน แล้วก็กลีบด้านในจะเป็นสีชมพูเข้มนะคะ มีเสน่ห์มากๆค่ะสำหรับโคโคนัทไอซ์รอบนี้เหลือมาดอกเดียวค่ะ เพราะว่าเราตัดแต่งเขาแล้วนี้เขาเหลือเขาหลงมาดอกเดียวนะคะ เอางัดขึ้นมา อ่ะ นี่นะคะ เราชอบ First Lady มากเลย สีเขาละมุนมากๆค่ะ สวยหวานมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่มีแต่ First Lady นะคะ ดอกตูม ช่อเขาออกดอกเป็นช่อนะคะ เราตัดเป็นช่อ ช่อสี่ห้าดอกเลยล่ะค่ะ อย่าง อย่างน้อยก็ประมาณสองดอกหรือดอกเดียวก็มีค่ะ อ่า สีชมพูนมดอกเดียวนี่ก็คือ โรซิต้าเวนเดรานะคะ ส่วนนี้ก็คือ วูวูซิร่านะคะ ความจริงแล้วน้องไม่ใช่สีนี้เลยนะ น้องเป็นกุหลาบที่สีสดสีสวยมากๆเลย แต่ว่ารูปทรงก็ไม่ได้อะค่ะ แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะ วูวูซิล่าของเพื่อนๆเป็นแบบนี้หรือเปล่า ของเราทำไมเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็สวยนะ แต่ว่ามันไม่ตรงปกค่ะ เขาเขาบอกว่าวูวูซิล่าจริงๆนะคะ ซื้อมาจากสวนใหญ่ด้วย จะรอดูตอนต่อไปนะคะสำหรับวูวูซิล่า แต่ว่าเหมือนสาวอังกฤษเลยเนาะ อ่ะ อันนี้ โอ้ อันนี้เป็นออกุสตาหลุยค่ะ ที่บอกว่าหลายดอกก็คือมันหลบอยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นอับราฮัมดาร์บี้ที่เราตัดมาดอกเดียวนะคะ ความจริงน้องให้ดอกเก่งนะ แต่ว่าของเราอะยังต้นเล็กเลย นี่ค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ แต่น่าจะมีเพลี้ยนะคะ หน้ามอมแมมเลย อ่ะ อันนี้เป็นมองเคอร์นะคะ มองเคอร์ของเราดอกจิ๋วดอกเล็ก น่ารักนะคะ สีสวยด้วย ชอบค่ะ น้องเป็นทรงถ้วยเล็กๆ น่ารัก อ่า มีใครกันบ้าง น่าจะหมดแล้วหรือเปล่า ก็คงจะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาเพื่อนๆมาชมใหม่ค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของกุหลาบนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาว ถึงแม้ว่าจะไม่หนาวแต่ว่าอากาศก็จะเย็นลงนะคะ ทำให้กุหลาบสามารถเจริญเติบโตได้ดีค่ะ แน่นอนว่ากุหลาบของเพื่อนๆก็คงจะสวยงามไม่แพ้กันค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย